สวัสดีครับ เอฟ ซี ของสถาปนิกสุพรวันนี้สถาปนิกสุพรจะพามาดู พระพักตร์ของพระพุทธรูปที่ถูกฝังอยู่ในรากต้นโพนะครับ รากต้นโพที่ วัดมหาธาตุจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ พอเราแลกตั๋วบัตร เข้า จากประตูทางเข้ามาเราก็เลี้ยวขวาเลยนะครับเลี้ยวขวาใกล้นิดเดียวนะครับเดินไปสัก ถ้าตอนนี้ชุมพรเดินเนี่ยก็ประมาณสัก หนึ่งนาทีแต่คนอื่นเดินจะประมาณสักห้านาทีนะครับผมเดินมาเดินเลี้ยวขวามานะครับแป๊บหนึ่งถ้าคนไทยเนี่ยตั๋วจะอยู่ที่ตั๋วละสิบบาทนะครับถ้าเป็นชาวต่างชาติ จะคนละห้าสิบบาทนะครับเดินตรงมาเรื่อยๆนะครับผม แลกบัตรมาเลี้ยวขวา พอเดิน จะเป็นทางเลี้ยวสำหรับทางเท้าเดินนะครับก็จะเป็นอิฐนะอิฐทางเท้าแล้วก็ เลี้ยวซ้ายอีกรอบนะครับเลี้ยวซ้ายซ้ายอีกรอบหนึ่งพอซ้ายอีกรอบหนึ่งเนี่ย ก็จะเห็นแล้วนะครับเดินไปอีกสัก เดี๋ยวนะ ยี่สิบเก้าก็จะเห็นแล้วนะครับเป็น พระพุทธรูปนะครับใบหน้าพระพักตร์พระพุทธรูปนะครับที่ทำจากหินทรายนะครับฝังอยู่ต้นไม้เนี่ยนะครับ นะครับถึงแล้วแป๊บเดียว นาทีเดียวของชุมพรก็จะมีครับ คนที่จะถ่ายรูปเนี่ยจะต้องนั่งนะครับนั่งเคารพ พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเห็นไหมครับนะครับโอ้โห ดูนะครับสวยงามทำจากหินทรายนะครับเพราะว่าถูกทหารพม่า